โอ้ไปฝืนไล่ล่ากันดว่า ทีมหนึ่งแบกแต่เฮิงลงมาไว้นี้เนาะทีมหนึ่งแบกแต่นี้ไปหันเนาะ
บ่แบกต่อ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 หมดมา
อ๋อแบกมาไว้นี้หมดก่อนเนาะ
อืมนี่หมด เขาดีมาครบอยู่อัน หมดแล้วแต่ให้มาปะอยู่บนขึ้นหมกด้วยเขา
อ๋อแล้วมีทีมหนึ่งอีกทีมแบกจากนี้ไปหันเนาะ
แล้วแบก เออหมดมาฮอดนี่แล้วก็แบกไปหาทางรถ
อ๋อ ใกล้บ่
ไปโอ้ยทั้งสุดภูเนี่ย
สุดผู้พุ่นนะ โอ้ยอะไรถึงผู้สาวเอ้ยบ่นักบ่นอ ทำไมทุกคนความสั่นเนาะคุณนะ อ๋อบักสั่นๆหนึ่ง เปอย่างเดียวนี่เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ไม่จ้องเอาดกแหะบ่นักบ่
เราก็จำเป็น
<laughs> คนเฮือละน้อยเอา นี่ สนามเขาเจ้าเนี่ย ไปเขาค้ามน้ำนี่ไปทุกคน เขาเห็นเขาเจ้าซ้อนอยู่ครับบ่ฮู้ซ้อนป่าบ่ โอ้เขาเจ้าตัดขั้วไม้บักใหญ่เลยเนาะ จะเป็นน้ำอยู่วังนี้เป็นวังลึกๆอยู่นะ สบายดีซ้อนยัง ทึกบ่ ยังบ่ทึกเชื่อ อ๋อคนซ้อนป่าทุกคน ทึกตัวอีน่ะ ป่า
บ่แม่น
ตัวหวก
อืม
อ๋อ สาวทึกตัวหวกนะทุกคน ปลาพันกระทึกบ่มีบ่ ปลาพันก็มีหนึ่ง อ๋อ
บ่ซื้อกู ตอนแรกก็
<laughs> โอ้ตอนแรกเราทึกแล้วปลาพันเนาะ นี่คนซ้อนอยู่แถวๆนี้ทุกคน <laughs> อ๋อคำไต่ข้ามหัว เอามาไหม เอามาไหม ปัญญาขึ้นไปสนามอยู่เฮิงนี้ทุกคน สนามจะอยู่เฮิงนี้เนาะ สอนอ๋อ สอนให้มันไล่ๆเด้อสิสุสิกินข้าวสวยนำก็ สิกินมกปลานำเด้อ มันซ้อนเนาะ อ้า น้ำ บริเวณนี้จะคัก คักเป็นพิเศษเลย แถวนี้ก็จะเป็นป่าใหญ่นะ เฮ้ยเมื่อกี้เขาเจ้าเห็นเขาจะเปเขาเขาลงมานี่วะ อ๋อเดี๋ยวเขาจะเปเขามาแล้วทุกคน เดี๋ยวเขาจะรัด ถ่ายรูปเขาเจ้าอยู่นี่เนาะ โอ้วิวเธอว่าคักไล่ทุกคน เขาจะอาจจะลงมาทางนี้เนาะเพราะว่าเขาจะมาแต่เฮ้ยทุกคน สูงๆ อ๋อเขาจะแบกมาปะไปนี้เนาะ แล้วก็หิมหนึ่งก็อาจจะแบกจากนี้ ข้ามไปถึงบอลวังกีฮันทุกคน อ๋อ นี่ เนาะแมนแท้ๆเนาะ ทีมงานนั้นจะแบกลงมาแต่เฮิงพุ่น แล้วก็ แบกมาปะไปนี้เนาะ แล้วก็ทีมหนึ่งจะแบกจากนี้ไปพุ่น แม่นว่าอาจ้อง ทีมหนึ่งแบกแต่เฮิงลงมาไว้นี้เนาะทีมหนึ่งแบกแต่นี้ไปหันเนาะ
บ่แบกต่อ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 หมดมา
อ๋อแบกมาไว้นี้หมดก่อนเนาะ
อืม นี่หมด เขาพอดีมาครบอยู่อัน หมดแล้วแต่ให้มาปะอยู่บนสวนหมกเดือยเขา
อ๋อแล้วมีทีมหนึ่งอีตึมแบกจากนี้ไปหันเนาะ
แล้วแบก เออหมดมาฮอดนี่แล้วก็แบกไปหาทาง
อ๋อ ใกล้บ่
ไอ้โอ้ยทั้งสุดภูเนี่ย
สุดผู้พุ่นนะ พุ่นนะทุกคน อ้าพวกหลายๆคนพุ่นนะ
มาอยู่ยังอยู่ทางพุ่นเลย
จักหน่อยแบกลงมาบ่ทีมนั้นน่ะ ว้าคักจัง <laughs> พอดทุกคนคนบักหลายๆหนึ่ง ไป อ๋อ พูดแบกมาแต่เฮิงพูด เริ่มทยอยแบกกันลงมาแล้วเนาะ โอ้ เป็นไส้เลยทุกคน เดี๋ยวไปจะขึ้นไปเนาะ <laughs> เพิ่นพากันแบกมา จะใกล้บาทพอสมควรเนาะบอลไปเฮกมาเมื่อเช้านี่ก็มาแต่ทางนั้นทุนเนาะ มามาเรื่อยๆลงมาหอดห้วยนี้เนาะ เข้านี่งามทุกคนเนาะเบิ่งต่อเฟืองนี่ ต่อบักไงต่อบักไงเนาะ วาดพูดขึ้นไปเฮิงมัน เนาะ เริ่มเมื่อยละไปเมื่อยละ พูดเขายางเขาจะยางขึ้นไปเหิงมันละ บ่เฮกบ่ฮู้ว่าจะรอดบ่ <laughs> อ่าผู้สาวทุกคนผู้สาวเปเขามา ว้าเอาไล่แท้ผู้สาว อ๋อเอาหากันเอาไล่ครับทุกคน นะ เอาไล่จังสิขึ้นไปเปเขาสวยด้วยเนี่ย โอ้พากันเอาไล่คักนะพี่น้องเอ้ย ผู้ไม่ได้ผู้สั้นๆเนาะบ่เฮกยืนอยู่แล้วล่ะก็ยังสิลมแล้วทุกคน ไปเราจะขึ้นไปเฮิงอีกตึมไหนหนึ่งเนาะ อึบ สั้นแจ็คแรกเลยแหละทุกคนเนาะฟังไหมพี่ ก็จะกลเนาะ กลเป็นบอลยางแล้วก็ เปเนาะ ผู้หญิงกับเด็กน้อยก็จะเอา เอาประมาณเครื่องเป๋าเรือบอกะไล่ก่อนนั้นน้อยหนึ่งเนาะส่วนผู้ใหญ่ผู้ผู้หญิงหรือผู้ใหญ่แล้วก็ ผู้ชายจะเอาเต็มเป่าเลยเนาะ เป่าหนึ่งก็ประมาณสี่สิบห้าสิบโลหมดแหละทุกคนเนาะ ว้าเขาจะทน <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ยเอาล่าถึงผู้สาวเอ้ยบ่นักบ่เนาะ ทำไมทุกคนความสั่นเนาะคุณนะ อ๋อบักสั่นๆหนึ่ง เปอย่างเดียวเลยเนาะมื้อนี้เนาะ นั่นก็จะเป็นสนามเขาเจ้านะทุกคนบอลบะเฮกจะพาทุกคนไปนี่แหละเนาะ ตอนนี้เราเลาะเบิ่งเขาจะไปเขาก่อนนะเดี๋ยวบะเฮกจะพาทุกคนไป เลาะเบิ่งสนามเขาเจ้าอยู่หั่นเนาะ ซ้ำกับบ้านหนึ่งได้นะทุกคนประมาณสิบปลายกว่าครอบครัวเนาะอยู่หั่นนะ เอาขึ้นไปอีก อ๋อ บ่เห็น ใส่เสื้อผ้าใบมาทุกคนก็ได้ว่า ยางบ่บ่เข้าแล้วก็ยักมือหน่อยหนึงเนาะ ไอ้ ไอ้บาวไอ้แฮวก็จะเอาไล่ได้น้อยหนึงเนาะเอาเต็มเป่าเลย นักบ่
หนักโอ้
<laughs>
ไม่ไม่
เมื่อยเนาะ
หนักเขา
โอ้ย เว้ยทุกคนยางเมากี้เนาะความสั่น ไปขึ้นไปอีกทุกคน จักได้วิวอยู่หึงเนาะ โอ้เก่งกันจัง
ไปยัง
มาเลาะเบิ่งจุเจ้านี่แหละ อ๋อประมาณห้าสิบ ห้าสิบโลเนาะ โอ้ฝุ่น
ห้าสิบปลายโลแล้วกัน
จักโลก็
มันห้าสิบปลายแล้วกันหนักสุดนี่
ห้าสิบปลายเนาะ โอ้ ไปต่อทุกคน เนาะจะเห็นว่าก็จะเอามาแต่ไกลมาได้เนาะ บ่ได้คายใจห่างปากแล้ว โอ้ผู้สาวคนทางเนาะ ไปยังฮะน่ะ อ๋อเป็น ผู้นี้จะเป็นผู้อยู่เบื้องล่างทุกคนเนาะเวลาทางมัน มันเปมันยังคันกะกลเพิ่มเนาะ เพื่อว่าเป็นบอลเย็บบอลเยี่ยมขึ้นง่ายนะ <laughs> ผู้แปลงทางเนาะ ไปไปต่อ นี่ คือบอลแนวนี้มัน บ่มีบอลเย็บแล้วนี่เพิ่นก็ กลเนาะ <laughs> นี่ก็มีเป็นบอลเย็บให้เราเย็บมาง่ายๆเนาะ เฮ้ย เสาเราได้บ่ให้กะ โอ้ โอ้บ่ไหวทุกคน <laughs> บ่ไหวว่าจะขึ้นไปถึงพุ่นแหละเนาะ แต่ว่าพุ่น สังเกตเบิ่งอย่างขึ้นไปพูน ถึงถึงพุ่นอีกเนาะ ข้าเจ้าว่าแบกอยู่ถึงถึงพุ่นแต่ซีเมนต์พุ่นแหละเนาะ เฮ้ย บ่ไหวบ่ไหวแล้ว โอ้เด้หุ่นแบกลงมาหุ่น ย่างมาหุ่น อ่า บ่ไหวบ่ไหวเนาะ เดี๋ยวเพกจะรอหาข้าเจ้าอยู่นี่อ่ะเนาะ <laughs> เมื่อยทุกคน เอ๊ะแลดเลย พูดกำลังขึ้นมา คนกันขึ้นมาแล้วเนาะผู้ที่ว่าแบกไปเมื่อกี้นะ เอาไปไว้ลุมให้แล้วก็ กลับคืนมาเอาอีกเนาะ ให้กองอีลี่ ข้าเจ้าก็ฟันไม้ใหญ่ได้เนาะ สังเกตเห็นกระต่อไม้ใหญ่ พูดมาแล้ว โอเคบอเฮกจะหาอย่างนี้ทุกคนให้เขาจะลงมากันเนาะ โอ้ให้เขาจะขึ้นมากันเนาะ โอ้คนมาแบกไปเรื่อยๆนี่ ผู้ซ่าไล่คนได้เนาะ แดดก็ฮ้อนเนาะ โอ้ ไปลงไปลุมแล้วบักกันซ่านเนาะ อยู่ใกล้บ่ร้านเขา อยู่บ่นี้บ่
แม่นอยู่เทิงนี่
เออไปทุกคนขึ้นสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งร้านเขาเบิ่น
เข้านะ
<laughs> อ๋อไปเขาโอ้ยไปเขาซอย <laughs> หนักบ่ โอ้หนักเนาะ ฮอตทุกคนเนาะ ฮอตเทิงเนี่ยเจ้า ร้านเขาก็จะอยู่นี่เนาะ โอ้ ไปเป็นซ้ายกันมานี่เลยเนาะ โอ้ไม่จ้องเอาดกแหะบ่นักบ่
เราก็จำเป็น
<laughs> คนเธอละน้อยเอา นี่ สนามเขาเจ้าเนี่ย โอ้สนามคนอยู่เฮิงทุกคน แต่เพิ่นก็จะค้นแบกมาไปเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ มาแต่เฮิงมัน โอ้มันนี้หมดมือเลยทุกคนเขาจะก็จะแบกเขาอยู่นี่เลยเนาะ โอเคทุกคนไปให้ขึ้นไปหึงบ่บ่รอดเนาะเมื่อย จะรอท้าเขาเจ้าอยู่นี่แล้วก็ จะเดินทางลงไปลุมพุ่นเนาะ ในคนแล้วเขาก็เดินทางลงมาเนาะจักให้เขาเจ้าเนาะ ให้เขาเจ้าอยู่เหอะพูนเขาเจ้าจะแบกมาไว้มาพักไว้นี่เนาะแล้วก็ หลังจากที่ว่าแบกมาแต่ถึงเมื่อแล้วเขาเจ้าก็จะแบกข้ามน้ำนี้ไปห้ารถอยู่หันเนาะ บริเวณนี้ก็จะ ต้นไม้ใหญ่อย่างไรทุกคนเลยเนาะ ต้นไม้ใหญ่อย่างไร เขาจะลงไปห้าน้องสายน้องกี้น้องสายเพิ่นบ่ขึ้นไปนำเนาะเพิ่นเพิ่นเจ็บแอวอ่ะสัน เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไป สนามขึ้นพุ่นเนาะ ขึ้นไปดอยแล้วทุกคน เย็นเย็นทุกคนบนนี้นะ เย็นสบายเลย โอ้ไปฝืนไล่ล่ากันดาว โอ้นั่นเปลูกเปเตามาทุกคน โอ้จะเปลูกค้ามาใช่เนาะ อาจจะขึ้นมาบานนะทุกคน อ๋อไปลูกไปเขาแดซะ ไป ทุกคน ขึ้นไปเหิงคนเนาะ <coughs> อึบ โอ้อยากอาบเลยทุกคนฮ้อนๆอันนี้เนาะ ไปเขามาเมื่อในต้นน้ำเนี่ยพักๆเลยเนี่ย เขาจะขึ้นไปถึงหุ่นนะทุกคน ไป